เลยไม่ได้เรียกพี่ลำโพง
ไงใจฉันยังตามเธอไป
ชูชูกว่า
I need you now I need you right now
พี่พี่สวัสดีนะคะ morning นะคะทุกคน morning นะ <coughs> ช่วยงานขอต่อให้น้องฟังหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณค่ะพี่พี่ขอบคุณการติดตามครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ หนูกำลังคิดว่าหนูจะทำอะไร แค่เพียงต้องการให้เธอมาอยู่หนาวไหมไม่หนาวเอาละสาวสวยบทยืนขึ้นได้ไหมไม่ได้ค่ะหนูยืนไม่เป็นพี่พี่ทุกคน สวัสดีนะคะ บายค่ะ ไม่หนาวนะ จะบอกว่ายังไงดีอะ
เวลาออกไปข้างนอก ฉันไม่เก็บแว่นตาในกระเป๋า เพราะหายาก และต้องหาอยู่
จะบอกว่าไงดีอะ ฝนตกไหมทุกคน แต่เมื่อคืนฝนตกไหมเหมือนฝนตก
อ้อนวอนอธิษฐานกับดาวที่ตกจากฟ้าว่าขอให้เธอกลับมา
หนูหลับไม่รู้เรื่องเลย น้องหลับไม่รู้เรื่องเลยพี่ๆเมื่อวานอะ
อธิษฐานอีกสักเท่าไร
ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์ตอนประมาณ
จนดาวจะหมดจากฟ้าจะทำยังไงและเธอก็ไม่กลับมา
จะมาไลฟ์ตอนกี่โมงล่ะจะ
ตก
มาไลฟ์ตอนกลางคืนสรุปไม่ได้มาเลย
ฟ้าฉัน ยังรอเธออยู่ตรงนี้
หลับ
มีแค่เพียงน้ำ
ฮ่าตาเฟิร์สสวัสดีฮะ
ตาและฉันในคืนนี
นี่
้
<laughs> มี
มีเพียงหยดน้ำตาที่คอยกุมมือฉันยามวิกาลแม้ใจจะเจ็บจนทรมานก็ยัง
หยดน้ำตา เต็มหน้าเลย
เก็บอาการไว้ได้
<laughs> แต่งหน้าทุกคนกำลังจะไปทำงาน
เธอบอกว่ารักเธอ มันคงไม่มีความหมายแล้วซ้ำเติมเมื่อเธอก็เดินจากไป
สวัสดีครับอยากช่วยอยากช่วยทำมาดิ ไปเลย
คอยภาวนาอยู่ตลอดถ้าเธอคิดถึงก็ขอแค่บอกไว้ก่อนสุดท้ายแล้วอย่าไปบอก
พี่พี่สวัสดีค่ะ morning นะคะ ตา morning นะ
อ้อนวอนอธิษฐานกับดาวที่ตกจากฟ้าว่าขอให้เธอกลับมา
เธอกลับมา
อธิษฐานอีกสักเท่าไรจนดาวจะหมดจากฟ้าจะทำยังไงและเธอก็ไม่กลับมา
มา เธอหมดฟ้า
ตกหมดฟ้าฉัน ยังรอเธออยู่ตรง
รอเธออยู่ตร งนี
นี้ มีแค่เพียง
ไปทำงานเหรอ
ตาและฉัน
ใช่ค่ะ ไปทำงานประมาณเก้าโมงครับเก้า
นี้
เหลือไว้เพียงแค่หยดน้ำตาที่เธอได้ฝากกับคำสัญญาและจำได้เปล่า
<laughs> น้ำตาโอ้ยขอบคุณการติดตามค่ะพี่พี่ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พี่สวัสดีครับต้าสวัสดีครับ
ได้ไม่ลืม เรื่องของเรานั้นเคย
morning นะครับ
จะไม่ลืมมันได้ รักเธอมากเท่าไรยิ่งทำให้เจ็บช้ำไปทั้งใจ จากนี้
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รักใครไม่ไหวทุกรนทุกไรอยู่ดีทำใจไม่ได้อยู่ดี ทำใจไม่ได้อาการไม่มีเธอมันก็ไม่ง่ายเลยเธอจะมีเงินมากเท่าไรก็ไม่สามารถทำอะไรให้ฉันได้ไกลเธอ ไม่รู้ทำไมแค่อยากชนะฉันยังไม่กล้าเลยมองลงบนฟ้ายังกลายเป็นภาพเธอคงเป็นเพราะเพ้อ
ก็ยังไม่กล้าจะมอง แก้วเออแก้วว่างเนี่ยเมื่อไหร่จะเต็มก็ไม่รู้
ขอโทษได้ไหมค่อยรับฟัง now I'm sorry girl แค่อยากจะเจอกับเธอในสักวันคงเป็นเพราะไฟไม่คู่กับน้ำมันเส้นทางเรามัน
<laughs> เมื่อไหร่จะเต็มก็ไม่รู้ เฮ้ยพี่อาร์มสวัสดีครับ
ฉัน
สวัสดีค่ะสวัสดีฮะ
อ่อนแอ เกินจะรับมันใช่ไหมทั้งทั้งที่รู้ว่าเธอนั้นอยู่กับใคร
สวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีครับ
ทำไมหัวใจ
ตื่นเช้าจังหนูยังไม่นอนอ่ะ
แพ้ ดวงนี้มันยังเรียกร้องต้อง
หนูยังไม่นอนชอบแก้วนะ
การเธอฉันฝันให้เธอมายืนอยู่ตรงนี้
เชอเชออะไร
และแงนมองดูดาวข้างกัน
เชออะไร
ถึงแม้ว่าเธอจะทำให้เสียใจ ทำไมต้องคิดถึงเพียงแค่เธอโอ้
อ้อนวอนอธิษฐาน
กับดาวที่ตกจากฟ้าว่าคอยเธอกลับมา อธิษฐาน
เชออะไรก่อน
จนดาวจะหมดจากฟ้า
พี่พี่ช่วยกันขอจอให้หนูด้วยนะเฮ้ยขอบคุณนะ
ตกหมดฟ้าฉัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังรอเธอ
นี่
เพียงแค่เพียงน้ำ
เอาสีขาวก่อนดีกว่า
ตาและฉัน
<laughs> เดี๋ยวไม่เห็นอยากเชออยากเชอเลยสวัสดีค่ะพี่พี่สวัสดีค่ะพี่พี่ช่วยกันขอจอให้ฟังหน่อยนะคะทุกคนสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เธออยู่บน นี้
อ้อนวอนอธิษฐานกับดาวที่ตกจากฟ้าว่าคอยเธอกลับมา
วอนอธิษฐาน เฮ้ยสวัสดีฮะ พี่บีม <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สั่งคนละครึ่ง plus กับ GrabFood
Morning ครับ
รัฐให้แล้ว Grab ให้อีกรับส่วนลดคืนสูงสุดสามพันบาท
พี่พี่ช่วยกันขอจอให้หนูด้วยนะ สวัสดีนะคะทุกคน
พร้อมส่งฟรีสูงสุด
Morning ค่ะพี่พี่
ห้ากิโลเมตรสั่งร้านคนละครึ่ง plus กดตรงนี้
<laughs> Morning ค่ะพี่พี่
มีร้านให้เลือกเพียบสั่งเลยที่ GrabFood
ยืนให้ดูหน่อยครับไม่ยืนหรอก <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีครับ พี่อาร์มยังไม่นอนหรือว่าเพิ่งตื่นคะ ยังไม่นอนหรือเพิ่งตื่นน่ารักจังขอบคุณครับ พี่พี่ครับ พี่พี่เพิ่งตื่นหรือว่ายังไม่นอนอ่ะยังไม่ได้นอนทำไมไม่นอนอ่ะ มันนอนไม่หลับหรือว่ายังไง มีเพียงแค่คุณ คนเดียว นอนไม่หลับเป็นไรอ่ะ
วันใดที่เหนื่อยล้าอย่าลืมพักผ่อนและเอนกายเนื่องจากภารกิจที่ฉันยังกลับไม่ได้ฉันรับรู้ถึงการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าวันใดไม่มีฉันจงอดกันและอดทนให้ได้จักรวาลอันกว้างใหญ่ฉันเชื่อในพรหมลิขิตความรักไม่มีคำตอบไม่มีเหตุผลทางฟิสิกส์
เศร้าหรอ เศร้าเหรอจ๊ะ เศร้าอะไรจ๊ะ <laughs> เศร้าอะไรจ๊ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ morning นะคะพี่พี่ morning นะคะ morning นะฮะ
ฉันเกิดมาเพื่อรักต่อให้มีแค่หนึ่งชีวิตแม้อาทิตย์จะเป็นศูนย์ฉันจะรอในทุกมิติ
morning นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากกรวาลไหนโดนฟังหักอกโหเวอร์แล้วหนูจะไปหักอกพี่ตอนไหนก่อน ฟังจะไปหักอกพี่ตอนไหน
แค่คุณไม่ว่ากี่ชาติปางไหน
จะมีเพียงแค่คุณ คนเดียว
ผมมีหนึ่งชีวิตและหนึ่งในภารกิจแบกไว้บนบ่ามีอาจและทิ้งในสิ่งสำคัญประดับเอาไว้ด้วยเหรียญผู้กล้า ถึงแม้จะไกลมากและถึงว่าฉันจะไกลบ้านไม่สนว่าใครสร้างให้จำเอาไว้ว่าเสียสละเพื่อใครบ้าง Start the engine สาม สอง และจุดระเบิดและอธิษฐานตอนดาวตกมันคือพรอันประเสริฐฝากความห่วงใยให้เธอคนนั้นที่อยู่ในออฟฟิศได้แต่นั่งดูรูปภาพเธอตอนนี้จากใน
หืม
cockpit สองนาทีต่อจากนี้ เอส อาร์ บี จะหมดลงและอีกไม่นานคงกลับไปตามหาที่เราได้ตกลงมองเห็นแต่เปลือกโลกและมองไม่เห็นถึงหลังคาดวงจันทร์อยู่ข้างหน้าฉันกำลังไปเก็บมันมาฝากแสงอาทิตย์ว่าฉันโคจรอยู่รอบเธอแต่ถ้าฉันไม่กลับและทางช้างเผือกคือจุดที่พบเจอและเธอคือสิ่งเดียวที่ฉันกำลังขาดแต่จำเอาไว้เราห่างกันเพียงแค่ชั้น
อืมอืม อื ม อืมไม่นะคะ
จะมีเพียงแค่
บรรยากาศ
อืม
คุณไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไหน
ไม่รู้ตัวเองอะไรก่อน เธอเธอให้เธอดิโหนนอ
จะรักเพียงแค่คุณไม่ว่าจะอยู่ภพใด ขอมีเพียงแค่คุณไม่ว่ากี่ชาติปางไหน
นอนเล่นดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมีเพียงแค่คุณ คน เดียว ต่อให้ต้องตกนรกและขึ้นสวรรค์ผ่านมรสุมฟ้าฝนลม
อ้วนครับเฮ้ย เฮ้ยเองจะมาเรียกข้าแบบนี้ไม่ได้นะ
ห่างกันเสมออาทิตย์กับจันทร์ยังไงเธอก็ต้องคู่กับฉันกี่รัตติกาลก็ให้เธอนอนฝันดีแม้ในยามที่ยากฉันก็จะคอยพักดีและวันไหนเธอเหนื่อยก็ไม่ได้พักพิงเพราะฉันจะดูแล
<laughs> อย่าไปอมพร้าวเหรียญไปอม <laughs> เฮ้ยอมอย่างอื่นได้ไหมคะ หยอกหยอก สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับหน้าข่าวตัวเลยทีนี้
นั่งเคียงอยู่ตรงนี้
ขาดเธอไม่ได้
ขาดเธอ ไม่ได้เธอเป็นเหมือนอากาศ
เหมือนอากาศ
ถ้าหากต้องเสียเธอไปฉันไม่มีทาง
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
Baby let me know เธอจะไม่ลาจากเราอยู่ใกล้กันเพียงนี้แค่ฉันก็จะมีเพียงแค่คุณไม่ว่าจะเป็น
พี่พี่ช่วยกันคอจอให้หนูด้วยนะ โอ๊ย พี่แอมอย่าไปช่องนู้นดีกว่าหนูโดน